ไม่รู้ป่านนี้นรธาจะเป็นเช่นไรบ้าง
เสด็จพ่อไม่มั่นใจในฝีมือของนรธาหรือเพคะ
พ่อก็ภาวนาให้นรธามีชัยชนะกลับมา
บอกแล้วให้กระหม่อมฉันไปก็ไม่เชื่อกระหม่อมฉัน รับรองว่าได้รับชัยชนะกลับมาแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ปายะ เขาไม่ต้องเหนื่อยแล้ว นะ อ้าว นรธา
ขอเดชะ กระหม่อมฉันนรธา ได้นำชัยชนะ กลับมาทูลถวายต่อองค์นรบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
เขาไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆนะ
กูคงมาคืนสุดท้ายแล้วแหละ เขาอุตส่าห์สร้างชื่อเสียงกันมา กูขยำขยี้จนป่นปี้หมดเลย
เดาทิ้งเดาขว้างน่าเสียดายเดา
ยุดินนะ
นั่งเฉยๆเจ้าเราใจแตก
มนทยา เหน็ดเหนื่อยจากศึกสงครามมามากหรือไม่ฮะ ดูอ่อนเปรี้ยเพลียแรงมาเชียว
อ่อน อ่อนพระเจ้าค่ะ
ศึกสงครามมีชัยชนะกลับมา การครั้งนี้คงจะมาจากฝีมือเจ้าสินะ
โอ้ย
ถ้าไม่ได้เก่ากระหม่อม รำประคองไอ้พหนุ่มคนนั้นไว้แล้วแล้วก็ อริล่าศัตรูคงจะไม่พ่ายแพ้เป็นแน่ฉะนั้นเฉลือหือพระเจ้าค่ะ
ข้าเชื่อ อ่ะ ระหว่างกลางทาง เจ้าคิดมาบ้างหรือยัง ว่าเจ้าอยากได้อะไร
กระหม่อมฉันคิดมาตลอด ว่ากระหม่อมฉันปรารถนาสิ่งใดพะยะค่ะ
เจ้าต้องการสิ่งใด เร่งบอกมา
กระหม่อมฉันนรธา ต้องการ อิรวดีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
อิรวดีคือลูกสาวของเรา สิ่งนี้ เห็นว่าข้าต้องถามอิรวดีลูกข้าก่อน อิรวดี นรธาเป็นแค่ทหารปลายแถวแล้ว
หม่อมฉันอิรวดี ตกลงจะแต่งกับนรธาเพคะ
สร้างความเสียใจกับทัศนียา
เมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจกัน เอ้า พ่อก็จะไม่ข้องขัด เพราะฉะนั้น ปายะ จัดเตรียมโรงราชพิธี อีกสามวัน ข้าจะจัดงานอภิเษกสมรสระหว่างนรธาและอิรวดี ไปลูก เตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
อะไรเนี่ย
ไปง้อเลย อะไรของมึง
ผมไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้
ไปง้อทัศนียาเลย
ทัศนียา
ทำอะไรเนี่ย
เจ้ามนทยาเขาก็มีใจรักอิราวดีอยู่แล้ว
ทำใจไว้เพื่อน